สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชมทางช่องสวนสลิลทิพย์อยู่นะครับเนาะ และก็สวัสดีเพื่อนๆชาวอยู่ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้รักเกษตรทุกท่านครับผม คลิปนี้สวนสลิลทิพย์ สิเอาบรรยากาศสวนในบ้านมาฝากครับพี่น้อง <laughs> มีหอดสวนนอกบ้านมีหอดสวนในบ้านด้วยครับของสวนสลิลทิพย์ อันนี้เป็นสวนในบ้านครับผมปลูกอยู่ในบ้านเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า มันมีพื้นที่ทางนอกพี่น้องก็ได้ปลูกในกระถางครับผม อันนี้คือต้นพริกเขาได้ปลูกมาก็ เป็นเดือนแล้วก็เดือน2เดือนแล้วล่ะครับพี่น้องมึงส่ง ตอนนี้อากาศมันหนาวครับผม ก็เลยยกเข้ามาไว้ในบ้านครับผมอากาศเริ่มหนาวแล้วย่านมันตายพี่น้อง มันก็เริ่มออกหน่วยออกกันดอกออกหน่วยดอกว่าพี่น้องแต่ว่าหังบ่ดกปานใดครับผมคือว่าละอากาศมันก็ บ่ดีนะพี่น้องเนาะอากาศค่อนข้างสิเย็นมันก็เลยเฮ็ดให้ พริกออกหน่วยบ่หลายครับผม ผมได้ปลูกไว้อยู่3กระถางครับผมสำหรับบักพริก <laughs> ปลูกไว้เบิ่งซื่อดอกพี่น้องมักปลูกครับผมบ่หวังว่าจะได้กินมันดอกครับแต่ว่ามันก็ออกลูกออกหน่วยมาให้อยู่ก็คือสิได้กินอยู่ดอกติจัก10จัก20หน่วยดอกเบิ่งส่ง <laughs> แต่ว่าจุดประสงค์คือปลูกสวยงามชอบปลูกครับผมลองเฮ็ดเกษตรเบิ่งครับเกษตรในบ้านเพราะว่าช่วงนี้บ่ทันมีเวลาไปเฮ็ดเกษตร นอกบ้านเนาะพี่น้องเนาะรอโอกาสรอเวลาอยู่แค่ที่ อันนี้ก็เคยลงคลิปไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะเป็นผักในบ้านที่ได้ปลูกไว้ในกระถางคือว่าล่ะครับอันนี้เป็นผักชีหอมนะพี่น้องนะผักชีหอมนี่ก็สิมีอยู่2กระถาง ก็พอได้เก็บใส่ป่นใส่แจ่วอยู่ดอกพี่น้อง ส่วนอัน ต้นมะเขือเทศนี่บ่ได้กินดอกพี่น้องเบิ่งส่งออกหน่วยแต่ว่าบ่ได้กินดอกเบิ่งส่งมันสิบ่สุกให้กินย้อนดอกเบิ่งส่ง <laughs> สำหรับไฮไลท์ของสวนในบ้านคือตัวนี้ครับผม ผักแพรวพี่น้อง โอ้ผักแพรวนี่ ได้กินบ่ได้ซื้อเลยครับพี่น้องเก็บ ประมาณจักอาทิตย์นึงก็ได้เก็บแล้วครับคันอยากกิน ว่ามื้อนี้อยากกินผักแพรวเด้อว่าซั่นก็เฮ็ดอาหารกินกับผักแพรวก็เด็ดยอดผักแพรวในบ้านนี่แหละครับมากินพอได้กินอยู่ครับหลายอยู่ครับ <laughs> ปลูก2กระถางนี่เหลือกินครับผมสำหรับผักแพรวนะพี่น้องเนาะ อันนี้คือต้นอะโวคาโดปลูกในบ้านพี่น้องลองทดสอบไปสู่แนวครับผมปลูกไปเบิดสู่อย่างครับผมสำหรับในบ้านนี่ก็เลย <laughs> คือเป็นต้นร่องในการเฮ็ดเกษตรนะพี่น้องนะ อันนี้อีกกระถางหนึ่งครับผักแพรวมี2กระถางนี่เหลือกินครับพี่น้อง เปลี่ยนกันเด็ดครับผมอาทิตย์นี้เด็ดกระถางนี่อาทิตย์ต่อไปเด็ดอีกกระถางหนึ่งจังซี่นะพี่น้อง แล้วก็สุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณนะครับเด้อขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจครับผม ขอบคุณทุกๆท่านครับผมที่สละเวลาเข้ามาชมคลิปของทางสวนสลินทิพย์มื้อนี้ เดี๋ยวเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผมว่าสวนสลินทิพย์เฮาสิมีหยังมาฝาก สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ